สวัสดีครับ มาดูเจ็ดเซียนกันครับ เจ็ดเซียน งวดที่แล้วเข้าเลขเด่นเก้าเนาะ เลขเด่น แล้วอันนี้เข้าไปที่เก้า อันนี้ก็เก้าบน นี่สองสามล่างนี่นี่ ล่างนะ งวดก่อนก็เข้านะงวดก่อนนี่เข้าหนึ่ง อ่า อันนี้ไม่เข้าเลย นี่เดี๋ยวทำเป็นเลขดับเลย งวดที่แล้วมา อ่าอันนี้ก็ไปบนนี่ไปล่างนะ ดูข้างหลังหน่อย นี่ เก้า นี่ไม่มี
ไปกอดกาย ฮะ
ไอ้นี่
ไปเลยเข้าน้ำเลย
นี่ราชาโชค งวดก่อนนุ่นให้อะไร งวดก่อนนุ่นให้สอง เข้าไปสองศูนย์เก้านะสองศูนย์ เก้า งวดที่แล้ว เจ็ดเจ็ด เก้า นี่ งวดลงให้สาม งวดที่แล้วนะ ตรงนี้มาหลักหน่วยอย่างเดียว ร้อยสิบหลุด อันนี้ก็เข้า ตัวกลับ นะ ล่าง งวดก่อนนู่นล่างเข้าหนึ่ง งวดที่แล้วเข้าสอง นะ อันนี้ไปล่างหมดเลย ไม่มีเลย นี่ก็จับคู่ไม่เข้า โอเค <coughs> มาดูงวดนี้กัน เด่น หลวงปู่ สองสี่ เรื่องมันจะมาตัวนี้เลย สองสี่เลย นะ อ่า นี่เด่นสอง บนเจ็ดหกเจ็ดแปด นี่ล่าง อย่าลืมนะ ศูนย์หนึ่งสองนะล่างนะ นี่ต้องทำเป็นเลขดาบแล้วนะ ลองสองสี่ศูนย์หนึ่ง ดูข้างล่างกันนี่ ลูกเทวดา เพชรนพเก้า ลูกเทวดา บัวหลวงสี่ นี่ ราชาโชค สี่ ทองคำ ทองคำนำโชคงวดที่แล้ว ข้างบนเก้านะข้างล่างสาม วันนี้ให้สองกับห้า บัวหลวงงวดที่แล้วให้สามวันนี้มาสี่ แล้วก็สี่ ค้างเลข หนึ่งกุมภาเด้อหนึ่งกุมภา เด่นล่างเนี่ย ศูนย์หนึ่งสองสี่ คู่ขี้ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะเอาสั้นๆพอ นะ เดี๋ยวงวดหน้าค่อยมาวิเคราะห์กันใหม่นะ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ